เหตุเกิดอยู่ที่น้ำตกนะคะ
ตบเลย
ไหนไม่เห็น
ดูคนมองประเด็นอะถ้าลูกค้าฝั่งนั้นเห็นแบบนี้เขาก็จะเฮ้ยอยากมานั่งฝั่งนี้มานะไอ้เหี้ยเอาแค่ลงไปในน้ำเลย
ต้องลงไปนั่ง อ่า อ่าก็
ใครก็อยากลงแบบนี้
นี่
เนี่ยอันนี้คนไม่อยากมีปัญหา
นี่
แต่โดนก่อน กูมาถูกวันปะเนี่ย
อืม ที่อื่นเขาก็ลงนั่งเหมือนกัน
เอาตำรวจมาเฮีย
ที่อื่นเขาก็ลงนั่ง
นี่นะคะ อีกฝั่งหนึ่งไม่ให้นั่งตรงกลางนะคะ ไม่ให้นั่งฝั่งนู้น
เออ ไม่ใช่ เออ เออ นี่ขยับมา
เคยเห็นมั้ย
เขาไม่ให้ฝั่งเขาไง
มันไม่มีฝั่งใครหรอก
ไม่ฟังกูเลย กำลังเล่นอยู่ไม่มีใครสนใจเลย
เอาดิ เอาเลย ก็มาดีครับ
ได้แน่นอนว่าถ้าเกิดได้บอกมันว่ามิก200เลยนะเพื่อน
ก็มาดีครับ
ดูสวนลุงดูสวนลุงนั่งแค่แหละเขาก็ลงเอาของลงเต็มเลย กล้าหรือเปล่าสวนลุงเล็กอ่ะกล้าอยู่กับเขาเปล่า
แล้วมึงเหมือนเดินไปปะเนี่ย เผื่อ เดินแบบ ให้อบต อบตจะมาตัด ตรงนี้
อันนี้เป็นลูกค้านะคะ ไม่เกี่ยวแค่ถ่ายคลิปไว้เฉยๆ
นายกตาย
เรียกมาเลยนายกตั๋วเรียกมาเลย นายกตั๋ว